ทักทายทักทายทักทายสวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านเตียวขึ้นภูชี้ฟ้าครับ ในเวลาที่6 โมงกว่าๆนะครับ เพื่อจะไปชมทะเลหมอกครับ ได้เหนื่อยอยู่เนอะ ได้อีทอยู่ โอ้ลืมเปิดนาฬิกา โอ้ ดูทางข้างหน้าครับ
ถ้าเป็น ทบบนเหมือนกันนะ
กะ
มีการเดินตอนเดียวเนี่ย
ไหนหาทะเลได้ผมหาทะเลหมอกลง
เดินไปปุ้นอย่าหาทะเลอยู่
ฮะ
เดินไปสุดที่ป่าหญ้าเนี่ย
อ๋อ ตรงไปย่าตรงนี้ ตรงนู้นนะครับที่เขาจะไปยืนกัน แก๊กแงก แต่ตรงนี้ก็เหนื่อย แต่ลุงว่าตรงนี้ก็ลัดขึ้นไปได้ เออแม่น บางห้องก็ไปอยู่ตรงบ่อหินก้อนนี้ก็มี นี่น้องมันไม่อย่างอยู่นี่ อ๋อ มาแต่งตัวถ่ายรูปแหละ
ค่ะมาถ่ายรูปบอกคนมาเที่ยวแล้วก็แล้วแต่น้ำใจเขาให้เด็กไปเรียนค่ะ
อ๋อ
ได้ข่าวว่าพี่เป็นเสือชอบหลอกกินเหยื่ออะจริงปะน้องแพทน้องแคทเอมมี่เขาเคยเสร็จพี่แล้วจริงปะทำเป็นมาชนแก้วเหล้าหรืออยากจะเอาอะไรจ๊ะ
ที่เราเดินขึ้นมาครับ
ไปกับพี่รับรองคืนนี้เสร็จใช่ไหมคะ ไม่เอาอะกลัวแล้วขี้มูชีขี้มูชี โอ๊ยหนูกลัว
สาขา
สไตล์อย่างเสือปืนไว bye bye ไม่ต้องมาจีบคนขี้โม้ พ่อคนขี้โม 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 ใครเชื่อก็บ้าไปแล้ว ใครฟังก็โง่งงงาย สไตล์อย่างเสือปืนไว bye bye ไม่ต้องมาจีบพ่อคนขี้โม พ่อคนขี้โม พ่อคนขี้โม พ่อคนขี้โม